พี่บอยก็ถ่ายหน้าสดลงมาด้วยเหมือนกันนะฮะ
หน้าสดเหมือนกัน หน้าสดแล้วทำหน้าเบลอเบลอเมอเมอด้วย
เดี๋ยวแต่เราไม่น่าเคยเห็นพี่บอยแต่งหน้านะจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นหน้าสดอย่างนี้น่าจะถูกต้องแล้วนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับน้องๆเดี๋ยววันนี้เนี่ยแต่ละคนมีเสื้อกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีการแจกลายเซ็นอะไรกันด้วยเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันแต่ตอนนี้มาคุยกับพี่ตู่ก่อนดีกว่า
ครับผม ครับผม
นะครับพี่ตู่ครับเป็นไงบ้างฮะหลังจากอัลบั้มแรกพี่ตู่หายไปนานพอสมควร
ครับ
กี่ปี 4-5 ปีได้ไหมครับพี่ตู่
หลังอัลบั้มนั้นปล่อยไป5 ปีที่แล้วได้ครับ
5 ปีที่แล้วหลังจากนั้นก็เห็นพี่ตู่เนี่ยมีโปรเจกต์นู่นนี่นั้นรวมถึงซีรีส์ที่ไปเล่นด้วยมีผลงานแสดงมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมีนอกเหนือจากนี้อีกที่เราไม่รู้ไหมพี่ตู่ไปทำอะไรมา
จริงๆก็ร้องเพลงเยอะครับร้องเพลงให้คนนู้นคนนี้แล้วก็มีอัลบั้มย่อยๆเยอะมาก
ครับ ครับผม
มี ซีรีส์
ครับผม Club Friday
Club Friday The Series มีซิทคอมมีละคร
ครับผม
ล่าสุดมีหนังด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้ห่างจากผลงานเพลงไปนานครับก็ทำเพลงอยู่ตลอดแล้วก็อัลบั้มนี้ก็ใช้เวลาทำนานนิดนึง
ครับ ครับ พี่ตู่ถามนิดนึงพี่ตู่เรื่องร้องเพลงเนี่ยผมไม่สงสัยอยู่แล้วแต่เรื่องแสดงเนี่ยคนดูทางหน้าจอทีวีเขาจิกหน้าแข้งเลยเขาบอก
ครับผม ฮะ
มันหมั่นเขี้ยวอ่ะ
จริงเหรอครับโบหมันเขี้ยวพี่ตู่ครับ
มันหมั่นเขี้ยวพี่ ผมก็หมั่นเขี้ยวเหมือนกัน โดยเฉพาะสาวๆนี่ครับพี่ตู่
ครับผม
พี่ตู่ไปเอาวิชาการแสดงอะไรมาจากไหนครับพี่ หรือว่าอันนี้ก็คือดูตามบทได้ไปตาม inner มันไป
เหมือนมันมาเป็นธรรมชาติอะครับไม่รู้ทำไม
ครับผม
เหมือนการแสดงมันอยู่ในชีวิตจิตใจยังไงไม่รู้
ไม่แต่ว่าในเรื่องเล่นเป็นคนชั่วไม่ใช่เป็นถูกครับ
อันนี้ยิ่งถนัดเลยไม่มีใครเขาบอกผม
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ล้อเล่นเขาก็มีส่งไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีส่งไปเรียนด้วยแล้วก็
ครับผม ครับ
ท้ายสุดแล้วมันก็มีวิวัฒนาการ
ครับ
แรกๆเล่นเราก็ดูตัวเองเล่นแล้วก็
แปลกตาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อึดอัด แล้วก็หงุดหงิดแล้วก็จะไม่ดูหลังๆก็รู้สึกว่า
เดี๋ยว ถึงขั้นหงุดหงิดเลยครับ
ใช่ครับเล่นไปได้ไงวะเนี่ย
ฮะ มันไม่ชินเราไม่ชินภาพอย่างเนี้ย
เราก็รู้สึกหงุดหงิดคนที่เรียกไปเล่นด้วยว่าเฮ้ยคิดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวคนที่เรียกไม่ใช่พี่ชอตใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่
ครับผม
แรกๆก็ไม่ดีครับแล้วก็มันก็ปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังมีที่ให้ปรับปรุง
ครับ ครับ ได้ดูกันไหมตรงนี้ได้ดูกันไหมฮะ จิกหน้าแข้งไหม จิกทุกคนนะผมบอกแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีอีกก็ได้
ครับ
กลับมาพูดเรื่องอัลบั้มกันต่อดีกว่านะครับจากอัลบั้มชุดแรกมาถึงอัลบั้มชุดที่2นี่แหละ Music From Another Room
ครับผม
มันจะมีความต่างยังไงกันบ้างครับพี่ตู่
จริงๆ sound ทั้งหมดของอัลบั้มก็แตกต่างครับเพราะว่าอัลบั้มที่แล้วเนี่ยมีโปรดิวเซอร์คุณเฮนริค
ครับ
ฮาวเกรนซึ่ง
ครับผม
เขาถนัดดนตรีที่เป็น programming ซะเยอะแล้วก็
ครับ
หลายๆเพลงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพลง sound ที่เป็น sound สังเคราะห์ทั้งหมดแล้วก็
ก็คือพูดง่ายใช้คอมพิวเตอร์ซะเยอะหน่อย
ใช่ใช่แล้วก็จะมีดนตรีสดค่อนข้างน้อยพอมาอัลบั้มนี้ผมก็อยากจะมีกลิ่นแบบนั้นแต่
ครับ ครับ
ทำไม่เป็นไง
ฮะแล้วทำยังไงนะ
ก็เลยเป็นอัลบั้มนี้ขึ้นมาซึ่งจะเป็น
ก็
arrangement ของผมง่ายๆซึ่งหานักดนตรีที่เรารู้จักอยู่แล้วที่มีความสามารถมาร่วมอัดในเพลงของเราที่เราแต่งขึ้นมาครับผม
ครับ ครับ ครับผมเรียกว่าเจอใครใครเดินอยู่ใน LOVEiS แล้วก็ดึงมาหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่คือทุกคนเลยครับแล้วก็อัลบั้มนี้ก็มีเพื่อนๆมาช่วยเยอะครับมี
ครับ
นักดนตรี
เมื่อกี้เห็นในภาพด้วยมีพี่แมวธีรศักดิ์
ใช่มีพี่แมวก็เป็นหนึ่งคน
อย่างพี่แมวนี่มายังไงครับพี่ตู่
พี่แมวเนี่ยคือเพลงที่พี่แมวมาเล่นชื่อว่าเพลง Hit and Run ไม่แน่ใจ
ครับ
ตรงนี้เคยมีใครฟังยังครับมีไหมครับ
ครับผม
ครับงงไหมครับงงไหมครับพี่ตู่ทำเพลงอะไรวะเนี่ย
พี่ครับ อ๋อไม่งงฟังรู้เรื่องเหรอฮะอ่ะเราร้อยฟังสักท่อนดีครับผม
ไม่
ครับผม
อย่าไปขนาดนั้นเลยครับ
โอเคโอเคเพิ่งฟังไปรอบเดียวแต่เขาซื้ออัลบั้มติดไปแล้ว
ครับผม ใช่ครับรู้ด้วยว่าเขาฟังมารอบเดียว
ครับผมถึงยังร้องไม่ได้แต่เขาเคยฟังเขาเคยฟัง
ใช่ใช่ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะผมชอบไมเคิลแจ็คสันเพลงหนึ่งที่เขาทำเพลง
ครับ
Beat It แล้วมี นักมือกีตาร์เอ็ดดี้แวนเฮเลนมาเล่น
ครับผม ครับ
แล้วก็เลยอยากจะเอามือกีตาร์ที่แบบเก่งๆของเมืองไทยแล้วก็เป็นคนที่เด็กๆรู้จักด้วยแล้วตัวผมเองก็ชอบด้วยก็มีพี่แมวธีรศักดิ์
ครับ ครับ ครับผม
ก็เลยชวนพี่แมวมาเล่นครับผม
เรียกว่าก็ลงตัวไปอีกคนหนึ่งนะครับแล้วมาถึงอย่างคุณกอล์ฟ
ใช่ครับ
Fucking Hero
ต้องพูดดีๆนะ
ครับผมนี่เดี๋ยวลิ้นจะพันกันอยู่เดี๋ยวฝรั่งเยอะด้วย Fucking Hero นะครับผมคนนี้เนี่ยร่วมงานไม่ใช่ครั้งแรกพี่ตู่ครั้งแรกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่เป็นมีเพลงก่อนหน้านี้ที่พี่บอยแต่งครับผมชื่อเพลงว่า
ครับ ครับผม ครับผมพี่บอยก็นึกไม่ออกพี่บอยจากจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมถามตรงนี้
อะไรคูณคูณอะไรสักอย่าง
ครับผม2ยกกำลัง20
ถูกต้องเป็นการเทสเมื่อกี้นี้
ครับผม พี่บอยถามว่ามีเพลงนี้ด้วยเหรอ
นะฮะ
<laughs> มีนะมีนะ
มีครับ2ยกกำลัง20
แล้วก็เลยติดใจก็เลยชวนกันมาร่วมงานในซิงเกิลนี้อีก
ใช่คือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ผมพูดผมนอนดูข่าวอยู่วันหนึ่งฮะแล้วก็ พยายามเขียนเพลงนี้อยู่ไม่รู้จะเขียนเกี่ยวกับอะไรดีทำเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็นอนดูข่าวอยู่แล้วก็มีข่าวชนรถหนี
ครับ ครับ
ในทีวีแล้วเราก็เลยเอาอันนี้มาเปรียบเทียบกับความรักว่าคนที่เข้ามาทำชีวิตเราให้พังแล้วทิ้งเราไปเนี่ยมันเหมือนคนที่ขับมาชนแล้วก็หนีเราไป
ครับ โอ้โห
เราก็คิดว่าก๊อฟเนี่ยน่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะเอา เรื่องตรงนี้มาขยายเข้าไปอีกซึ่งอย่างที่ผมพูดในวิดีโอเขาก็ขยายได้ดีมากเขาทำเป็นว่าเขาโทรไป191แล้วเขาก็
ครับ ครับ
บอกเรื่องที่เกิดขึ้นในอุบัติเหตุเนี้ยว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไรกับเขา
โหเป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราวมาก
อยากจะรู้ว่าเขาจะบอกอะไรกับผู้หมวดบ้างต้องฟัง
และที่เด็ดที่สุดคือมีคำว่าสกอยอยู่ในเพลงนี้ด้วย
ครับ มีคำว่าสกอยในเพลงด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
คือก็ชื่อว่า Fucking Hero แล้วเนี่ยเขาจะมีศัพท์อะไรแปลกๆคือฟังง่ายร้องตามกันได้แน่นอน
ผมบอกก๊อฟว่า
ครับ
จะมีเหรือวะก๊อฟ
ฮะ
ตอนที่เขาอัดนะฮะเขาบอกเชื่อผมที่มันดี
ครับ ฮะ ลาแล้วเราจะ
พอเขาอัดจบปุ๊บผมถามอีกที
ครับ
จะดีเหรอวะก๊อฟ
เดี๋ยวถ้าเป็นการถามสองครั้งเนี่ยผมว่าเขาต้องคิดอะไรบ้างแล้วล่ะ
มันไม่คิดอะไรเลยมันบอก
ครับผม
เชื่อผมพี่ดี
ลาลา
เก็บของปุ๊บกลับบ้านไปเลย
เดี๋ยว
คือไม่ให้แก้แล้วไง
อาจจะไม่ได้ว่าดีไม่ดีหรอกแต่แกรีบไปทำอะไรหรือเปล่า
ไม่รีบมาบ้านอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
อ๋อเหรอฮะแต่สุดท้ายออกมาเนี่ยเราก็ไปฟังกันดูเพลงนี้
ฮะฮะ
นะครับผมรวมถึงอีกหนึ่งท่านเมื่อกี้ที่ไปตีเรื่องคือคุณเควิน
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็คือร่วมงานกันมาบ่อยพอสมควรนะพี่ตู่
ใช่ครับเควินวิดโดจากวง The Begins นะครับผม
ใช่ครับ
มี Begin มาด้วยพี่ตองก็มาพี่ตอง
ครับ
The Begin
ใช่ครับ
วันนี้แต่งหนวดมาหล่อเป็นพิเศษให้ทุกคน
อ๋อนะครับพี่ต๋องคนนี้นะครับดูหน้าตาโรคจิตแต่แกเป็นคนน่ารักนะครับผม คุยง่ายนิสัยดีนะครับผมเฮ้ยผมเคยไปสัมภาษณ์โบมิกินมาแล้ว
แล้วครับเราบอกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับวันนั้น
วันนั้นไม่กล้าบอกว่าแกดุมากนะครับผม
อันนี้คืออยู่ไกลกัน
อยู่ไกลกันพี่บอยขั้นผมก็เลยกล้าพูดนะเดี๋ยวทำไมพี่ทำอย่างนี้ทำไมล่ะครับ
ร้อนปาน
เอาเป็นว่าในอัลบั้มชุดนี้เนี่ยมีเพื่อนๆพี่ๆน้องมาร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียว
ประมาณ ครับผม
และสำหรับชื่อ Music from Another Room นะครับมันมีที่มาอย่างไงครับพี่ตู่
ที่มาจริงอันนี้พี่บอยก็ไม่น่าจะรู้เป็นจริงๆที่มาของชื่อเนี้ยมาจากหนังเรื่องนึงครับเรื่อง
ครับ
Music from Another Room ซึ่ง
ครับ
เป็นหนังที่ผมดูผ่านๆแล้วก็ได้คำคำนี้มาเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
โอ้โหนานมากแล้วฮะ
ใช่ นานมากครับก็
ครับ
เขาพูดถึงความรักว่าเหมือนเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่เขาได้ยินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ไกลๆพอได้ยินปุ๊บก็อยากจะร้องตาม
ครับผม
แล้วพอร้องตามเนี่ยไม่ว่าจะมีเสียงอะไรมาผ่านไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
เสียงนี้ไม่ได้ยินแล้วแต่ในหัวมันยังชัดอยู่
มันยังก้องอยู่ในหัวแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนพอได้ยินเพลงนี้อีกเนี่ย
ครับ
มันก็จะนึกถึงเวลาที่ เราได้ฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรก
และเราก็อยากให้อัลบั้มชุดนี้เนี่ยมันก้องอยู่ในหูของแฟนๆทุกคนด้วยใช่ไหมฮะพี่ตู่ครับโอ้ชื่อน่ารักมากนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
Music from Another Room นี่เอง
ครับผม
ถ้าให้เลือกหนึ่งเพลงจากอัลบั้มชุดนี้พี่ตู่คิดว่าเพลงไหนที่อยากให้ฟังเป็นเพลงแรก
แค่เป็นเธอครับ
แค่เป็นเธอคือซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับพี่ตู่
มันเป็น track แรกเลยครับเปิดมาปุ๊บก็จะได้ไม่ต้องเลือกไปไหนไกล
อ๋อแล้วครับผม อ๋อพี่ตู่ก็แค่ไล่1 2 3 4แค่นั้นเองนะ
ก็ไล่หนึ่งสองสามอันดับสองก็เป็นเพลงต่อไป
ครับ โอเคแต่ผมไม่ถามตรงนี้แล้วผมให้พี่ตู่เลือกหนึ่งเพลงดีกว่าถ้ามอบให้กับแฟนๆที่มาเชียร์พี่ตู่วันนี้อยากจะมอบเพลงอะไรให้เขาฮะ
แค่เป็นเธอครับ
ครับผม
คือ
ครับผม
เมื่อกี้ร้องไปแล้วท่อนสุดท้ายมันร้องว่า You're the only girl in my eyes แต่จริงๆไม่อยากจะร้องว่า ไม่รู้อะคือ only girl ไม่ได้เพราะมี girls เยอะมากแถวนี้
ครับ ครับ
ก็เนี่ยครับทั้งหมดนี้แล้วกันครับผม
ครับผมแล้วเกิร์ลบางท่าน
ยังไงก็ love
โอ้โห
คือถ้าข้างนี้กรี๊ด
ครับ
ก็จะหันไปเล่นกับข้างนี้ด้วยแต่ข้างนี้เงียบมาก
ครับผม
นะฮะ
ข้างนี้ก็อยากจะกินแต่ข้างนี้ค่อนข้างมีอายุกับข้างนี้พอสมควรนะครับผมแต่เขาก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักเหมือนกัน
เอาจริงเหรอจริง เอาไหนขอเสียงข้างนี้หน่อยได้ไหม
ครับผมโอ้เสียงไม่ต้อง
ทำไมเสียงกรี๊ดเหี่ยวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวครับเสียงไม่เหี่ ยวไม่เท่าไหร่กลิ่นยาหม่องมาด้วย
กรี๊ดให้มันสดชื่นหน่อยเอาเสียงกรี๊ดฝั่งนี้หน่อย
เดี๋ยวนะ
โอเค
เกิด
คนไปจะร้อน
คุณป้าท่านนี้มาบอกเสียงเหี่ยวชี้หน้าขึ้นมาหาพี่ตู่ในทันทีนะครับอ๋อบอกว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วยน่ารักน่ารักอ่ะผมฟังเจนไม่รู้เรื่องนะครับผมเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงดีกว่านะฮะอ่ะเอาเป็นว่าอัลบั้มชุดนี้เนี่ยมีเพลงทั้งหมด10เพลงด้วยกัน
ครับผม
นะครับวันนี้เรามาเปิดอัลบั้มกันไปเรียบร้อยแล้วครับพี่ตู่ครับฝากฝังอัลบั้มชุดนี้ให้กับแฟนๆหน่อยครับ
ครับ นี่จะหมดช่วงพูดคุยกันแล้วนะครับ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับเรามีอีกหลายรอบครับพี่ตู่ครับ
โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อุดหนุนอัลบั้มนี้จริงๆขอบคุณที่มาวันนี้ด้วยเป็น
ครับ
งานแถลงข่าวครั้งแรกของผมไม่ว่าจะสำหรับอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่าคอนเสิร์ตก็ยังไม่เคยมีอัลบั้มแรกก็ไม่ได้มีงานแถลงข่าววันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็
ครับ
ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนมากันเยอะขนาดนี้วันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม เดี๋ยวนะตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะให้พี่ตู่เนี่ยไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวพี่ตู่จะโชว์เพลงให้เราฟังนะฮะกับทางวงนะฮะวันนี้ยังมีอีก 4-5 เพลงด้วยกันนะครับ